ข่าวประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ด่วนบัตรคนจน กดเงินสดได้ ตุลาคมนี้ 2 รายการเช็คได้ที่นี่ ไปรับฟังกันเลยครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม ก็พบกับข่าว 3 ทีวีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในเรื่องของบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ 2 รายการนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังเนื้อหากันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ อยากจะสอบถามว่าการกดเงินสดได้ในครั้งนี้ จะเอาไปซื้ออะไรกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านร่วมสนุกร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ครับผมก็ขอบคุณจากข่าวสำนัก The Bangkok Insight นะครับกับบทความนี้นะครับ ก็เขาได้อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคมนี้นะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้ 2 รายการนะครับผมก็คือ ในเดือนตุลาคม 63 นี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย จะได้รับวงเงินช่วยเหลือนะครับลดลงเป็น 6 รายการและมีวงเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ลดลงเหลือเพียงแค่ 2 รายการเท่านั้นนะครับผม 2 รายการดังกล่าวนี้มีอะไรบ้างที่สามารถกดเป็นเงินสดได้เนี่ยนะครับ ก็คือ ในเดือนตุลาคม 63 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้จากวงเงินช่วยเหลือได้ 2 รายการโดยจะโอนเงินเข้าพร้อมกันในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับผม ก็มี 1 นะครับ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาทและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องสำรองเงินจ่ายสดออกไปก่อนนะครับจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรคนจนในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ และสามารถนำบัตรมากดเงินสดใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของค่าน้ำประปานะครับผม ต่อมา จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีนะครับ ไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือ ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟมาสำรองจ่ายเงินสดออกไปก่อนนะครับ จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสด เข้ากับให้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ และสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลยนะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือค่าน้ำประปาฟรีและค่าไฟฟ้าฟรีนะครับ 2 ส่วนนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผม ส่วนนะครับวงเงินช่วยเหลือที่กดเงินสดไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะได้รับวงเงินช่วยเหลือที่กดเงินสดไม่ได้ทั้ง 4 รายการ ซึ่งส่วนใหญ่จะโอนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 63 นะครับที่ผ่านมา และอีกหนึ่งรายการคาดว่าจะโอนเงินเข้าบัตรในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับ ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ โอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ค่ารถโดยสารประจำ ทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยหรือรถเมล์ขสมกนะครับและรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ซึ่งได้รับเฉพาะกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลเท่านั้นนะครับ ก็คือได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมนะครับ ค่ารถโดยสารบขสหรือรถทัวร์บขสนะครับ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนเนี่ย ขออภัยครับ โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขสนะครับผม สำหรับค่ารถไฟฟ้าก็เช่นกันนะครับทำเงื่อนไขเดียวกับรถทัวร์บขสเลยนะครับ ค่ารถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิทุกคนใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเช่นกันนะครับ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่เขากำหนดนะครับ โดยสามารถนำบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย และก็บัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ ทั้งสองส่วนนี้ใช้เงื่อนไขเหมือนกันนะครับ รถทัวร์แล้วก็รถไฟฟ้านะครับผม 2. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับ สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเมื่อ โอนเมื่ออันนี้เขาโอนไปแล้วเนาะโอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ สำหรับความช่วยเหลือ นี้นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยจะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่เขากำหนดนะครับและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ก็คือ1และ2นี้นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เนาะ สำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทต่อปีเนี่ย จะได้รับวงเงินอยู่ที่300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับส่วน 100,000 บาทต่อปีนะครับจะได้รับวงเงินอยู่ที่200 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผม ส่วนลดค่าก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้มนะครับ45 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับ อันนี้ก็โอนไปแล้วเมื่อวันที่1ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานะครับผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซ LPG กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ กับร้านที่กระทรวงพลังงานนะครับ ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเช่นกันนะครับภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ต่อมารายการที่4ที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเป็นวงเงินชั่วคราวระยะสั้นมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยและรักษาระดับบริโภคในประเทศนะครับ ด้วยการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ให้บัตรคนจนอีก500 บาทนะครับเป็นเวลา3เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงธันวาคม 63 นะครับ เบื้องต้นนะครับกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวงเงินช่วยเหลืองวดแรกและ จะโอนเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในช่วงกลางเดือนหรือประมาณวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้นะครับเป็นต้นไปโดยจะทยอยโอนเงินเข้าบัตรตามเลขบัตรประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตามคาดว่าเมื่อใกล้วันจ่ายเงินจริงนะครับกรมบัญชีกลางจะมีการประกาศความชัดเจนอีกครั้งนะครับผมก็รอติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วกราบขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ตอบคำถามที่ผมสอบถามไปด้วยนะครับว่าถ้าท่านสามารถกดเงินสดได้ในครั้งนี้จะนำไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับพิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้ทั้งใต้คลิปวิดีโอ Facebook และ YouTube นะครับผม สุดท้ายนี้ก่อนจากกันฝากคลิปวิดีโอเก่าๆของข่าว 3 TV เอาไว้ด้วยนะครับก็หลักๆทำอยู่ด้วยกัน2เรื่องนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับเป็นโครงการใหม่ที่เยียวยาแจกเงินนะครับ2จะเป็นเรื่องของบัตรคนจน เงินบำนาญเบี้ยผู้สูงอายุ ผู้พิการนะครับผมไปรับฟังกันได้นะครับผมตรงนี้ มีความคืบหน้าอยู่ทุกวันและตลอดเวลานะครับ ข่าว 3 TV จะนำเสนอข่าวที่เป็นข่าวจริงนะครับผมไม่มีบิดเบือนแน่นอน ก็ สุดท้ายนี้กราบขอบพระคุณนะครับที่มารับฟังรับชมข่าว 3 TV จนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอบ่ายนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับช่วงบ่ายนี้ก็สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ